สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แทนผู้ชายสายฝุ่นพามาชม จิ๋วแต่แจ๋วครับ พลังมดงาน แต่ตอนนี้น่าจะหมดแรงครับหมดแรง <laughs> ตอนนี้เรามาเจอของแปลกครับ เจ้าคุณปู่ครับโคมัสึโคมัสึ พี ซี หกสิบครับ อือ อือ โอ้ยตาย จิ๋วแต่แจ๋วในที่นี้คืออะไรเหรอครับจิ๋วก็คือ ขนาดบุ้งกีครับแจ๋วก็คือที่มันยังใช้งานได้ครับ สุดยอดจริงๆครับ รุ่นนี้รุ่นทำเงินครับ ทำเงินให้ร้านอะไรครับผม ตักดินใส่หกล้อดำครับปรับพื้นน่าจะเป็นปรับพื้นเทคอนกรีตครับดูจาก ลักษณะการปรับแล้ว ตรงนี้เป็นดินเศษครับต้องตักใส่หกล้อ เสียงท่อ เป็นท่อสูตรครับเสียงท่อเสียงท่อเฮลิคอปเตอร์ เป็นเสียงเฮลิคอปเตอร์ครับจำลองการขับสมมุติว่าตอนนี้เรากำลังขับเฮลิคอปเตอร์อยู่ มีระบบกันหลับในครับระบบสั่นสะเทือนที่หัวเก๋งครับ ผมเคยคิดอยากได้รถสเปคนี้ครับรถเจ็ดสิบ หกสิบเจ็ดสิบ ผมว่าจะเอาไอ้ตัวเจ็ดห้าแต่มาคิดดูแล้ว ไม่เอาดีกว่าครับ ไม่เอาในที่นี้ไม่ใช่อะไรหรอกครับผมกลัวผมไม่มีงานรองรับครับ ตัวนี้สเปคนี้ถามว่าใช้ดีไหมผมว่ากำลังพอดีเลยถ้าจะเอาไปลอกนาปรับพื้นเนี่ย ไม่เล็กไม่ใหญ่ ลอกนานี่พอดี ตักดินใส่หกล้อดำห้าคิว ตักใส่ยางแปดยางเก้าสบายเลย ลอกนายืนหน้าไซต์ก่อสร้างครับ หน้าไซต์ก่อสร้างปรับดินตักดิน แต่หลักๆผมดูจากหุ่นรถแล้วถ้างานก่อสร้างว่าต้องเป็นงานเจาะเจาะเสาเข็มครับเจาะ footing เจาะเสาเข็มแยกคอนกรีตเนี่ยผมว่าสเปคเจ็ดสิบเนี่ยพอดี รถแยกรถเจาะ เพราะผมเคยใช้ตัวสามสิบผมว่าน้ำหนักตัวมันยังน้อยไปครับมันถ้าปรับพื้นนิดๆหน่อยๆขุด footing นี่พอได้ เอาไปเจาะเสาเข็ม เจาะเกิน diameter สามสิบ สามสิบห้าเซนเริ่มเหนื่อยครับ ยกดอกไม่ไหวน้ำหนักตัวมันน้อย มันดูดลงไปทั้งคันเลย งานแยกถ้าพื้นเกินสิบเซนไปแล้วก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบผมยังไม่เคยเห็นตอนที่เขาแยกนะครับแต่ผมคิดว่าปูนขนาด สิบห้าเซนถึงยี่สิบเซนผมว่าสบายเลย ตีไปเลยยี่สิบห้าเซนปูนเนี่ย ผมว่าแยกได้สบายเพราะน้ำหนักตัวมันได้ ขอเปลี่ยนมุมครับท่านผู้ชมเริ่มไม่ไหวกับเสียงท่อแล้ว โหดลีเลียเสียงท่อนึกว่าขี่ห่อ นอนเถอะ ครับ โชเฟอร์หกล้อว่า ตักเสร็จแล้วปลุกค่อยหน่อยเด้อค่อยนอนอยู่วะ นอนถ่าเลยครับ คนขับหกล้อนอนรอส่วนคนขับแมคโครใจจะขาดแล้ว แดดร้อนๆนี่ไม่ต้องถามถึงเลยครับ อ๋อจบไปครับห้าคิว ใช้เวลาเกือบ สิบนาทีครับ ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ สูสีกับตัวห้าตัน เพราะขนาดบุ้งกีก็พอกันกับตัวห้าตันผมเลย ใหญ่กว่านิดหน่อย โอเค ไป หลับได้หนึ่งตื่นพอดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ พามาชม จิ๋วแต่แจ๋วครับ พลัง พลังมดอะไร <laughs> พลังมด <laughs> จิ๋วแต่แจ๋วครับ พี ซี หกสิบ